มาครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก เช่นเคยครับ อ่ะวันนี้ผมพา FC เราพาพี่น้องเรามาดู JH30 คอยาวตักขึ้นข้อเกษตรสบายเลยตัวนี้นะฮะอ่ะนี่เนี่ยมาช่างทอนพึ่งพอดีระบบไฮดรอลิกมันรั่วครับ แป๊บรั่วทีนี้ช่างทอนไปอัดไฮดรอลิกมาใหม่นะครับพออัดไฮดรอลิกมาใหม่เสร็จปุ๊บ มา เรามาลองดูกัน ว่าจะใช้งานได้เป็นอย่างไรทอน ครับบอกพี่เลยเด้อครับผมพี่ให้ช่างทอนขับมาเข้าร่มเลยครับ อ่ะตอนนี้กำลัง เปลี่ยนยางคันนี้นะครับเครื่อง6HH นะครับ 6HH 195 ตัวนี้ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูเดี๋ยวเขาจี้ตัวนั้นดู ให้ช่างทอนขับออกมานะครับ วันนี้วันที่ 7วันที่7ไหมเนี่ย7แหละ7มกราปี68เอามาช่างทอนขึ้นไปลองแล้ว ขึ้นไปลองแล้วครับ ต่อระบบ ทำงานจี้ตรงเอา ก็คือเป็นในลักษณะเฉพาะกิจเลยตอนนี้ <laughs> ช่างทอนบอกสวิตช์ไม่ทำงานเดี๋ยวต้องไล่ระบบทำงานเบื้องต้นก่อนแล้วก็ต่อระบบจี้ตรงนะครับเดี๋ยวค่อยไปไล่ระบบไฟ พอดีผมอยู่ร้านผมก็เลยบอกช่างทอนว่าเราถ่ายคอนเทนต์ให้ FC เราให้พี่น้องเราชมได้เลยได้ไหมช่างทอนบอกได้นะครับ พอได้ผมก็จัดการเลยมาดูใกล้ๆกัน เนี่ยครับ บรรยากาศในร้านตอนบ่ายๆ ดูครับ มันติดไหมช่างทอน <laughs> เอามาต่อสายเข้ามาแล้วก็มาสตาร์ทดูเดี๋ยวผมระหว่างที่ช่างทอนกำลังต่อจี้ตรงเดี๋ยวผมจะพา FC เราพาพี่น้องเราดู สภาพเบื้องต้นก่อนนะครับ อ่ะมาดูสภาพครับ สวยอยู่นะเป็นรถที่เหมือนเขาเก็บแล้วอ่ะ ต่อคอต่อแบบถูกต้อง ต่อแบบมาตรฐานด้วยต่อมีซับด้วยเห็นไหมครับต่อคอแบบมีซับเป็นคอยาวนะครับตัวนี้จะยกขึ้นข้อเกษตรสูงๆแบบเนี้ย สบายเลยนะฮะ ดูคอครับมาตรฐานครับมาตรฐานจริงตัวนี้นะฮะ อ่ะนี่โอเค เนี่ยเห็นไหม ดูดิ ระบบ ไม่ค่อย เยิ้มเลยนะครับสวยงาม ดูระบบกระบอกครับกระบอกสวยดูดีนะฮะ ดูดีดูดี คอยาวปุ้งกีมาดูปุ้งกีกันครับ บุ้งกีดูดีเลยนะครับค่อนข้างที่จะดูดีดูสวยเลยนะครับดู นะฮะ ดูครับ ระบบคอบุ้งกีสวยครับ ช่างทอนจะสตาร์ทละ จี้ตรงก่อนบ่ อ๋อเหรอเครื่องดีไหมช่างทอนตัวนี้ เครื่องดีอยู่ใช่ไหมเนี่ยครับสายที่มันแตกมันรั่วแล้วเปลี่ยนใหม่เห็นไหมครับ สายเปลี่ยนใหม่ๆเลยนะครับนี่แต่เขาจะสตาร์ทแล้ว รถเหมือนเก็บมาก็มี ยาง เอาดีๆ เอาตรงๆหน่อยครับ เอากำลังหาครับ <laughs> เดี๋ยวทำคอนเทนต์ให้ FC เราดู แบตไม่มีมั้งเนี่ยอีกแล้วเนี่ย
เอาหันก็ได้อยู่
<laughs> แบตอีกแล้วครับ <laughs> เอาแบตอีกแล้ว พ่วงเท่าไหร่เนี่ย ฮะ พ่วง36เลยแบตอ่อน <laughs> แบตไม่มีไฟอีกแล้วครับ ปัญหาของร้านผมนะแบตไม่มีไฟ <laughs> เอาต่อสายเขาดีๆช่างทอน เอาหาแบตมาดีๆ คลิปไหนก็คลิปนั้นนะหาแต่แบตนี่นะแบกไปก็แบกมา มีปัญหาแต่กับแบตเตอรี่ช่างทอนเอ้ย เอาครับ ช่างทอนหัวเราะเยาะแล้วครับมีปัญหากับแบตเตอรี่ ทุกคลิป เปลี่ยนเข้าไปแล้ว โอเคเดี๋ยวรอเขาเปลี่ยนแบตก่อนแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับติดแล้วใช้งานได้แล้ว <laughs> สับแบตเตอรี่ผิด ชีวิตเปลี่ยน <laughs> นี่ดูความสูงนะดูความยกสูงนะ ดูครับ ดู ท่วมหลังคา ยกสูงท่วมหลังคาเลยนะครับนี่ฮะ สบาย10 ล้อนะสบายช่างทอนบอกวิท10 ล้อได้นี่ <laughs> บวิดจังไดแต่งไม่ให้10 ล้อครับดูครับ เนี่ยเอาดู โอ้ ไปกดดินนู่น กดดินหน้าร้าน แต่ช่างทอนกดดินไม่ได้กดปูนนะปูนแตก จะแรงอยู่นะผมดู แรงแล้วไม่เหลือครับเอาไป เอาดับแล้วทีนี้ <laughs> ท้าย ลืมเร่งกันเร่งไว้เอาทีนี้ แบตเตอรี่ก็ต่อตรงอยู่ เอาจะทำยังไงทีนี้ <laughs> เอา ไอวี่มาจีใด <laughs> ช่างทอนทำรถดับครับ เอาดู ช่างทอนบอกต้องไล่ระบบอากาศหน่อย ไล่ตัวไหนอีก ฮะ ไล่ระบบอากาศไม่อีกจี
แม่นท่านอะไร
ยังมาไล่ระบบไอ้น้ำมันแมันบ่
บอครับ
นี่ผมเล่าให้ FC เราฟังก่อน คือสายตัวนี้มันแตกที่ผมเปลี่ยนใหม่สายมันรั่วนะครับ คือมันเสียดสีกับเครื่องตัวนี้นะครับ มันก็เลยทำให้มันแตกนะครับ แล้วทีนี้พอเปลี่ยนใหม่เสร็จปุ๊บ ก็คือในไฮดรอลิกมันอาจจะยังมีน้ำมันต้องไล่ระบบน้ำมันอีก มันจะแรงกว่านี้อีกครับรถอะ ในไฮดรอลิกมันจะมีอากาศ <laughs> ในไฮดรอลิกมีระบบน้ำมันมันสั่น <laughs> เพราะสั่นกับกองตันเดี๋ยวให้ช่างทอนจัดการให้มันแรงกว่านี้ไปอีกนะครับเอา
ว่าสั่นก็ต้องมึงกองมันเท่านั้น
แล้วก็ไล่ระบบไฟตัวนี้ให้มันเข้ากับ ไดสตาร์ทก่อนนะครับเอาดู จี้อีกหนึ่งครั้งครับพอเราก็ลากจืดมาเลยได้วันที่แห้งบ่ได้ นี่แหละครับก็คือระบบต่อตรงเหมือนระบบช่างอะนะครับ มันว่างบ่ล่ะ เอา <laughs> เอาแต่ระบบสร้างมาโชว์กันเว้ย เอา เครื่องดีดี ติดง่ายทำงานง่ายครับ เอามา เนี่ยกดล้อลอย สบายครับแบบนี้ ยกขึ้นนิดนึง ให้เห็นมันออกโอเค เกตปั๊บไปเนี่ย เรียบร้อย เนี่ยโชว์ความแรงครับโชว์ความแรง ไปแล้วไปแล้วไปนะครับดูความยกสูงนะ โอ้ สุดๆ โอ้ <laughs> มาเทหินให้เจ้าของได้กวดอีก โอ้ <laughs> ช่างวีสายหน้าครับ เพราะว่าช่างวีจะเป็นคนกวาดครับ เอาทีนี้ <laughs> เอามา มา มา ราคามิตรภาพเช่นเดิมนะครับ FC เราพี่น้องเราท่านไหนสนใจแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ พร้อมส่งเช่นเคยนะครับ เนี่ย ช่างทอนเริ่มเร่งไล่ระบบน้ำมันแล้วฮะ สูง ยกสูงดิ โอ้ สูงจัด นี่ แวบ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  โอ้ พอแล้ว พอแล้ว อย่าเทอีก มันเปื้อน <laughs> เอา เรียบร้อยครับ ขับได้วิ่งได้ เดี๋ยวระบบไฟจะไล่ให้นะครับ เดินทางมาถึงท้ายคลิปละ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผม วุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 0956643826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ ชื่อนี้การันตีความถูก ชื่อนี้การันตีความมัน ชื่อนี้การันตีความมาตรฐานครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ อย่าลืมเล่าให้พี่น้องเราฟัง อย่าลืมเล่าให้ FC เราฟังว่าของดีของถูกอยู่กับผม ราคามิตรภาพเช่นเคย โทรก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ 0879519226 0956643826 ช่วงล่างสวย ไม่เยิ้ม ไม่หยด แน่นๆ คอยาวๆ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆ ครับ